สวัสดีครับนักเรียนครับ วันนี้พบกับคุณครูประจวบเข็มทอง ในการจัดเรียนการสอนออนไลน์ วิชาพละศึกษา ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก สาระการเรียนรู้ที่ สาม การเคลื่อนไหว การออกกำลังกาย การเล่นเกม กีฬาไทย กีฬาสากล หน่วยการรู้ที่ สาม การพัฒนาทักษะการเคลื่อนไหวร่างกาย วันนี้เราจะเรียนเรื่องเกมนำไปสู่กีฬา เกมตี่จับ พร้อมแล้วไปเรียนกันเลยครับนักเรียนครับ การเล่นเกมนำไปสู่กีฬา เกมนำไปสู่กีฬาเป็นเกมที่มีกฎกติกาในการเล่น ช่วยฝึกการเคลื่อนไหว ความคล่องแคล่วว่องไว และการทำงานของกล้ามเนื้อ รวมทั้งก่อให้เกิดความสามัคคีในการเล่นเป็นทีม และเป็นพื้นฐาน การศึกษาหาความรู้เรื่องกีฬานำไปสู่ทักษะเบื้องต้นของการเล่นกีฬาประเภทต่างๆ เกมนำไปสู่กีฬาที่น่าสนใจมีดังนี้ครับ เกมตี่จับ อุปกรณ์ไม่มี สถานที่ใช้สนามหรือพื้นที่กว้างพอสมควร จำนวนผู้เล่นฝ่ายละประมาณ สี่ถึงแปด คน วิธีการเล่น แบ่งผู้เล่นออกเป็นสองฝ่าย ฝ่ายละเท่าๆกัน แบ่งสนามออกเป็นสองส่วน โดยมีเส้นกึ่งกลางสนาม แล้วให้แต่ละฝ่ายอยู่ในเขตของตนเอง ให้เสี่ยงทายว่าฝ่ายใดจะเข้าไปเล่นก่อน ก่อนเริ่มเล่น ให้ผู้เล่นแต่ละฝ่ายร่วมกันวางแผนในการเล่น ถึงการกำหนดตัวผู้เล่นว่าใครจะเริ่มเล่นก่อน และจะทำอย่างไรไม่ให้ผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามจับตัวได้ ส่วนอีกฝ่ายร่วมกันวางแผนถึงกลวิธีการหลบหลีก ไม่ให้ถูกแตะหรือพยายามจับตัวอีกฝ่ายให้ได้ เริ่มเล่น ให้ฝ่ายที่ได้เริ่มเล่นก่อน ส่งตัวแทนของทีมตนเองไปเล่นหนึ่งคน ในแดนของฝ่ายตรงข้าม โดยออกเสียงตี ตลอดที่อยู่ในแดนของฝ่ายตรงข้าม และพยายามไล่แตะฝ่ายตรงข้ามให้ได้มากที่สุด ก่อนที่จะหมดลม แล้วรีบกลับมาในแดนของตนเอง ฝ่ายที่ถูกตีหรือแตะตัวจะต้องมาเป็นเชลยของฝ่ายตนเอง แต่ถ้าวิ่งหนีกลับมาไม่ได้ ถูกฝ่ายตรงข้ามจับตัวไว้ หรือหยุดออกเสียงตี ก็จะถูกจับเป็นเชลยของฝ่ายตรงข้าม ผู้ที่เข้าเล่นคนต่อไป จะต้องพยายามช่วยเหลือเชลยฝ่ายตนเองกลับมาให้ได้ ฝ่ายใดหมดตัวผู้เล่นก่อนจะเป็นฝ่ายแพ้ นักเรียนครับ คุณครูมีคลิปวิดีโอการเล่นตี่จับ มาให้นักเรียนดูและฝึกปฏิบัติกันครับ
เล่นตี่จับ จำนวนผู้เล่น ไม่จำกัดจำนวน เล่นได้ทั้งผู้หญิงและชาย วิธีการเล่น แบ่งผู้เล่นเป็นสองฝ่าย กำหนดเขตแดนและเขตกักเชลย ผู้เล่นฝ่ายที่เริ่มก่อน ส่งตัวแทนออกมาหนึ่งคน โดยวิ่งเข้ามาในเขตฝ่ายตรงข้าม แล้วต้องพยายามแตะตัวผู้เล่นฝ่ายที่ตนเข้ามาให้ได้ เพื่อเป็นเชลย ในระหว่างที่เข้าไปในแดนตรงข้ามให้ร้องว่าตี และต้องระวังอย่าให้เสียงขาด เมื่อรู้ว่าเสียงจะขาดต้องรีบกลับไปแดนของตน แต่ถ้ากลับไปไม่ทันจะต้องตกเป็นเชลยของฝ่ายตรงข้าม ผู้เล่นที่เข้ามาในแดนฝ่ายตรงข้าม ต้องแตะตัวผู้เล่นในแดนตรงข้ามให้ได้ และในขณะเดียวกันจะต้องระวังตัวไม่ให้ผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามจับตัวไว้เช่นกัน ผู้เล่นที่ถูกเป็นเชลยจะต้องรอเพื่อนเข้ามาช่วยจากฝ่ายตน จะหนีกลับไปยังฝ่ายตนเองไม่ได้ ผู้เล่นฝ่ายใดที่ถูกเป็นเชลยมากที่สุดจะเป็นฝ่ายแพ้ประโยชน์ ผู้เล่นได้ออกกำลังกาย เพราะได้วิ่ง ได้ใช้พลังแขนและขาในการดึง จับ เดิน และยัน และเกิดความสามัคคีในหมู่คณะ